สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องน้ำตาลหวานน้อยนะคะ เปิดพัดลมก่อนนะฮ้อน ตอนนี้เรามาทำ เขาเรียกว่าวอล์กติหรืออย่างหนูว่าบ่ถือได้ตลอดเวลาเนาะจะถ่ายเป็นช่วงเป็นช่วงว่าช่วงไหนถ่ายได้ไม่ได้ นะคะหนูกับเบิงน้องนี่ตาเพิ่งเสร็จนะคะ ดูน้องเพิ่งเสร็จเนาะเออ น้องก็แบบนั่นแหละพี่แพ้วอาบน้ำก็เลยเบิงน้องแล้วกัน ตอนนี้เราก็นอนคนเดียวนะคะ เพราะว่าแม่แอนไม่อยู่บ้านนะคะแม่แอน กลับบ้านนะคะ กลับบ้านที่ขอนแก่นเนาะโอเค อย่างแรกนะคะ เราก็จะพับผ้าห่มบางมือก็พับบางมือก็บ่พับได้พี่น้อง ไม่เป็นไรหรอกแต่อันนี้ไม่ได้ทำแบบ ออกสื่อออกกองอย่างเด้แต่บางมือก็พับบางมือก็บ่พับนั่นล่ะบางมือก็บ่พับอีหลี มันก็พับตามที่เฮาหัวแล้วว่ามันพับจังไหนจังซี่แหม อืม นี่สิพับจังซี่ปึ๊บแล้วก็ลงไปเลย เก็บที่ชาร์จที่อะไรเนาะอันนี้หูฟัง แบตก็จะหมดแล้วนะคะ ต้องชาร์จแบตเนี่ยชาร์จแบตอยู่ด้วย เองนะคะ ตอนนี้ก็ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกฟ้าครึ้มตอนแรกมันบ่ตกเลยตอนนี้มันตกแล้ว เห็นนะคะนี่ จะเป็นที่นอนของเราแล้วก็แม่เองนะคะ ส่วนอันส้มเสื้อผ้าสุดหมอลำเดี๋ยวเสียไปเก็บนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวไปอาบน้ำกันเลยนะคะ ไปอาบน้ำก่อนเด้อ แล้วเราก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะ พี่เอมันกดว่าติด
ค่อยๆกดแหน่มันทานเบิดบ่
บอกบอกกดจังไหนก็บ่ติด
เอาเช็ดอีหยัง
สิเบาเสียง
ทานเบิดเด้อนี่
ทานมันคืออันไหน
โอ้ยตายละ
เนี่ย ร้องไห้แล้วไอ้อ้วน
เอออยากจะไม่ได้ไป อืม ต้องการอะไรเนี่ยล่ะ
เราสิไปเก็บแล้ว
ไปไหนไปไหนเที่ยว เราก็มาถึงกันไม่ได้ไปเที่ยว
ฝนตกนะคะฝนตกอยู่ ฝนก็ยังตกอยู่คือเก่า ฝนลิ่นยางคักเลย ตอนนี้ อันนี้ก็ ประมาณบ่ายสามนะคะ กินข้าวกินอิหยังกัน อยู่ซื่อๆไม่ได้ไปไหนค่ะ มีแต่อันพี่แววสิไปข้างนอกกับไอ้บิ๊กเราไปข้างนอกแล้ว โอ้ป้าแจ๋ว
เอาไปเจียวโอ้ย
สวัสดีจ้ะ
แจ็คคือน้องไปเจียวอ่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องนาริตะนะคะ โอ้ยดูอะไรทำอะไรโอเคเดี๋ยวตั้งตั้งกล่องกันด้วยพี่น้องเอ้ยตอนนี้เราก็จะไปเที่ยวกันนะคะโอเคไหมคะไปไหมคะ ไปไหมคะ นางคอมอย่างว่าคอมมิวนิเตอร์อย่างคอมมิวเตอร์อย่างก็ไม่รู้ เพราะว่าพี่บิ๊กกับพี่โกกีแล้วก็พี่โนซีไปอันเอาลมาเจตีไปนะคะก็เลยได้นางคอมมิวนิเตอร์อย่างไม่รู้ คอมมิวเตอร์อย่างไม่รู้ หนูจะไปเที่ยวกับพี่น้ำตาใช่ไหม อ้า นายเอมาแล้ว
หา หา
หนูถ่ายคลิปอยู่ตรงนั้น
หา
แต่อย่าโวยวาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แต่อย่าโวยวายได้ไหม
ค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนสิ อืม
คอมมิวเตอร์
คอมมิวบ่
คอมมูเตอร์
คอมมูเตอร์ <laughs> ซื้อเลยเลยยาก มาเจเตียนี่ถ้าสมัยคอมพิวเตอร์
นางย้อนลายังไม่น้ำตาล
นี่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 นั่นไง
อยากมาขับอยากมาขับ ลูก
ขอบคุณค่ะก่อนทูจ้าก่อน โอเคทูจ้าก่อนเร็วๆ ตลอด เดี๋ยวหนูไปเอากระเป๋าก่อนเนอะไปเอาแนว ไปห้าสิบไปกันได้กันเหรอ
ไปได้บ่
ไปหนูไม่อยากอยู่คนเดียว
พี่แปลว่าลูก
ไปได้อ่ะ
ก็ไปอยู่สอบเพลง
ไปได้เหรอ
มันเน้นแบบซื่อๆ
สองเพลงบ่มีเพลงใหม่เด้หนูลองเลย
ถามเล่าระวันน้ำตาลก่อน
หนูอยากอยู่คนเดียว
เฮ้ยจะเขามา
กดนี้ ขันได้อยู่คนเดียวก็อยู่ได้อยู่คนเดียว พี่แพรวคะ พี่แพรว อ่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้ไปหรือเปล่า อะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่พอใจหมายถึงว่าเข้าไปบอกคุยคุยคุยกับ เอฟ ซี นะคะโอ้ยตัวนี้ก็แต่งตัวก็โอเคอยู่นะ ว้าย เขาอยู่บ้านคนเดียวพี่ไอบิ๊กเล่าไปอ่ะเหมือนจะไปงานหรือไปไปไปไหนสักอย่างนะคะที่อันที่ ที่ อยู่อยู่ไหนบุไปกับโกกีแล้วก็พี่นุชซีนะคะแล้วก็มี มีแม่ยุ้ยนะคะก็อยู่บ้านคนเดียว แต่ว่าก็ซ้อมเพลงกับลองได้อยู่นะคะ รอบนี้ไม่มีเพลงใหม่นะคะเพราะว่า เพราะว่าเรามีงานบ่อยแล้วก็นักอาจารย์นักดนตรีไม่มีเวลาแกะนะคะเพราะว่าแบบ นั่นละงานมันงานมันเต็มเดือนจังซี้เนาะมันไม่มีเวลาถ้าคันคันมันบ่มีงานต่ออาทิตย์นี่ก็สิโอเคอยู่คันมันบ่คันมันบ่มีงานต่ออาทิตย์ก็สิ ก็สิได้ซ้อมได้หยังได้แต่ว่าก็มีโชว์ใหม่ทุกรอบนะคะแต่ว่าเพลงใหม่อาจจะไม่ได้ส่งเพราะว่ามันไม่มีเวลานะคะโอเคเนาะ ก็ไม่รู้นะคะโอเคเนาะ โอเคนะคะ ไปกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูนะคะว่าหลังจากนี้เราทำอะไรอยู่นะคะคันห้องว่างเนาะหนึ่งวันเราทำอะไรคือบางมือนี่มันสิบ่คือกันเด้ บางวันทำนั่นทำนี่อย่างสิมันสิบ่คือกันแต่ละมือนะคะ วันนี้ก็จะซ้อมนะคะ แต่ว่าอาจจะได้ซ้อมดึกๆ เพราะว่าแบบเสียงเขาเรียกว่าอะไรแบบแบบเครื่องเสียงอะไรยังไม่มานะคะ โอเค เดี๋ยวหนูสิอัปเดตให้มึงเรื่อยๆว่าหนูทำอะไรอยู่นะคะ วันนี้ยังไม่ได้ไลฟ์สดเลยนะคะ เดี๋ยวกะคันคันคันว่าบ่แม่นว่าคันว่างเนาะก็ว่างอยู่แต่ว่า เนี่ยเราก็จะแกะเพลงแล้วแล้วก็มีโทรศัพท์แค่เครื่องเดียวนะคะ เดี๋ยวสิแกะเพลงแล้วจักหน่อยเดี๋ยวก็เปิดเพลงแล้วแล้วก็ที่หนูเปิดเพลงถ่ายคลิปไปได้เพราะว่ามันสิติดลิขสิทธิ์มันจะแบบคลิปมันจะไม่ให้โฆษณานะคะ เพราะว่าเพลงอ่ะคันคลิปใดมีเพลงหรือว่าดนตรีมันสิบ่ให้มีโฆษณา มันสิบ่ได้เงินอิหยังซี้หนูก็เลยแบบบ่ได้ถ่ายตอนที่ว่าเราเปิดเพลงฟังเพลง แล้วก็โทรศัพท์เรามีแค่เครื่องเดียวนะคะ ถ้าไลฟ์สดบางทีเปิดเพลงมันก็จะบางทีเปิดเพลงมันก็สิอั่นมันสิตัดแหมไลฟ์สดมันสิตัดจ้าคันคันเราเปิดแล้วแล้วในไลฟ์สดมันได้ยินมันก็สิตัดออก มันจะตัดให้เราเองนะคะ ก็เลยบ่ได้ถ่าย แล้วโทรศัพท์ก็มีแค่เครื่องเดียวคันมีสองเครื่องนี่ก็สิแบบเล่นเครื่องนึงแบบไลฟ์สดเครื่องนึงก็จะโอเคมากกว่านี้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวประมาณเดือนเดือนวันเกิดก็อาจจะซื้อโทรศัพท์ใหม่เป็นของขวัญให้ตัวเองอะไรจั่งซี้ก็ว่าไปเนาะโอเคนะคะ เดี๋ยวหนูจะขอปิดคลิปเลยนะคะ เพราะว่าคิดว่าน่าสิอาจสิบ่ว่างแล้ว <coughs> อาจสิย้าย้านบ่ว่างถ่ายจั่งซี้แหม คือหนูย้านหนูบ่ว่างถ่ายก็เลยคิดว่าคันสมมุติว่าน้องน้องมาหรือหรือว่าได้เล่นกับน้องเองอาจจะไม่ได้ถ่ายกลัวว่าจะไม่ได้ปิดคลิปนะคะหนูสิลงตอนนี้เลยนะคะ เพราะว่าอาจจะได้ไปซ้อมอาจจะบ่ได้ถ่ายนะคะ ก็เลยจะปิดคลิปก่อนนะคะ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ